อยากเข้าหลายคณะตัดสินใจไม่ได้ทำยังไงดีคะ พี่ใช้วิธีอย่างนี้เลยคือเอาตัวเองอะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในสังคมนั้น อย่างเช่น ค่าย กิจกรรม Open House ถามรุ่นพี่ หรือว่า search อินเทอร์เน็ต TikTok YouTube Google อุ้ย search ไปเถอะ มันมีข้อมูลให้เราดูเยอะมากๆเลย เราลองไปถามลองไปเสพสื่อวงการนั้นดู อย่างเช่น เราบอกว่าเราอยากเข้านิเทศใช่ไหมคะ เราก็ไปดูว่าเอ๊ะดาราเราชอบไหม เราชอบงานเบื้องหลังไหม เราอาจจะเป็นนักแสดงหรือว่าจะดูการจัดสีตัดต่อวิดีโอกราฟิกอย่างนี้หรือเปล่า ลองเอาตัวเองไปลงคอร์ส mini course อะออนไลน์เยอะมาก ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าหายังไงคอมเมนต์ไว้นะ เดี๋ยวพี่จะช่วยหาให้ แล้วถ้าเกิดว่าเฮ้ยอาจจะไม่ใช่นิเทศ อาจจะเป็นแพทย์อย่างเงี้ย เราทำยังไง เอาตัวเองไปเข้าค่ายหมอ อุ้ยมันเปิดเยอะมากๆเลยนะ อาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์อย่างเงี้ย ซัมเมอร์จัดเวลาดีๆ ถ้าใครอยากได้เทคนิคการจัดเวลาก็ติดตามพี่ไว้นะ เดี๋ยวพี่จะมาแชร์ให้ฟัง ยังมีอีกหลายคณะเลยที่น้องๆ อาจจะมีใน choice ต้นๆเนาะ น้องเอาตัวเองอะไปทำทุกค่ายเลย แล้วน้องๆจะได้คำตอบเองว่าน้องๆชอบมันหรือเปล่า เราเห็นเขาทำงาน เราอินกับมันไหม ถ้าเราอินไปต่อ แต่ถ้าไม่อินก็แสดงว่ามันไม่ใช่ตัวเราแล้วแหละ แค่นี้แหละ